นะคะโรงเรียนแห่งนี้นะคะได้จัดกิจกรรมตลาดเปิดตลาดในโรงเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนะคะได้เรียนรู้ถึงรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมีวินัยในการใช้เงินด้วยค่ะ บรรดาเด็กนักเรียนต่างสนุกสนานไปกับการได้เป็นเจ้าของร้าน แล้วก็การเป็นลูกค้าที่มีการซื้อขายขนม แล้วก็น้ำนะคะ ในกิจกรรมตลาดในโรงเรียนค่ะ ที่จัดขึ้นภายในลานกิจกรรมของโรงเรียน แสงตะวันพัฒนาในอำเภอเมืองเลยนะคะ ซึ่งเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนเปิดร้านทำขนม แล้วก็นำน้ำเนี่ยมาขายให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยกันทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้จัดขึ้นเพื่อฝึกให้นักเรียนได้รู้จักรายรับรายจ่ายรู้จักซื้อสิ่งของที่คุ้มค่าและเป็นประโยชน์สร้างวินัยทางการเงินด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะเป็นการปลูกฝังให้เด็กรู้จักมีวินัยในการใช้เงินนะคะถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่เด็กทุกคนควรมีเพื่อนำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะคะ
สำหรับรายการต่อไปคนหลัง